ในคลินิกเล็กแห่งหนึ่งที่เมืองไฮด์ประเทศอังกฤษ ด้านนอกเป็นถนนสายเล็กของชานเมืองที่ผู้คนไว้วางใจซึ่งกันและกัน เด็กๆวิ่งแล่น ผู้สูงอายุพากันไปหาหมอตามนัดหมาย และที่นั่นชื่อของหมอแฮโรลด์ ชิปแมนถูกกล่าวถึงด้วยความนับถือ เขาเป็นหมอประจำท้องถิ่น ผู้ชายวัยกลางคน ใส่แว่น ผมสีดอกเลา และมีท่าทีใจดี ดรชิปแมน ใครๆ ก็เรียกเขาว่าอย่างนั้น เขารับฟังคนไข้ เขาเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุแม้ไม่ได้มีนัดหมาย เขาเป็นภาพแทนของหมอในอุดมคติ แต่ในห้องเล็กๆ ด้านหลังประตูคลินิกที่ดูอบอุ่นนั้น บางสิ่งกำลังเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ หญิงชรารายหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ เธอมาด้วยอาการเหนื่อยล้าเล็กน้อย แค่เหนื่อยนะหมอ บางวันก็รู้สึกว่าไม่มีแรง เธอยิ้มอ่อน ดรชิปแมนยิ้มกลับและเปิดลิ้นชัก เขาหยิบเข็มฉีดยาออกมาช้าๆ เราจะให้เธอหายเหนื่อยเอง เข็มค่อยๆ ทิ่มลงที่ผิวของเธอ ไม่มีเสียงร้อ ไม่มีคำถาม มีเพียงความเงียบหลังม่านขาว เธอไม่เคยได้ลืมตาขึ้นมาอีกเลย ในทุกวันห้องตรวจของดรชิปแมนจะเปิดรับผู้สูงอายุที่ไว้วางใจในฝีมือแพทย์ของเขา โดยเฉพาะผู้หญิงวัยชรา ผู้ไร้ญาติ ผู้ไร้เสียง ไม่มีใครรู้ว่าในสมุดบันทึกที่อยู่ในลิ้นชักโต๊ะ มีชื่อผู้หญิงเหล่านั้นถูกขีดฆ่าทีละราย เช้าวันนั้น คุณยายลีลี่วัย 82 ปี เดินเข้ามาในคลินิก เธอใส่ผ้าพันคอถักมือ ยิ้มละไม และพูดถึงขนมอบที่เธอเตรียมจะนำไปให้หลานชาย แต่เธอไม่เคยได้กลับบ้าน หมอชิปแมนมองเธอเหมือนนักดนตรีที่กำลังจะเริ่มเล่นโน้ตท่อนสุดท้าย เขาหยิบเข็มฉีดยาพร้อมมอร์ฟีนขนาดรุนแรง ไม่ต้องกังวลนะครับ เราแค่ทำให้คุณหายปวด น้ำเสียงเขาอ่อนโยนราวกับคำปลอบใจจากพระเจ้า และเข็มนั้นก็เสียบเข้าสู่เส้นเลือดของหญิงชราอย่างแม่นยำ ภายในไม่กี่วินาที ร่างของคุณยายลีลี่อ่อนแรง หัวใจเริ่มชะงัก หมอชิปแมนก้มมองดูเธอด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีความตื่นตระหนก ไม่มีความเศร้า เขาเก็บเข็มกลับไปจดบันทึก มาดเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แม้จะไม่มีใครสงสัย แต่ที่บ้านงานศพกลับเริ่มตั้งคำถาม หญิงชราหลายคนตายอย่างกระทันหัน ภายหลังจากการพบหมอเพียงไม่กี่นาที ไม่มีอาการทรุด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีแม้แต่โอกาสจะร่ำลา ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เอกสารการเสียชีวิตจากคลินิกของหมอชิปแมนกองซ้อนสูงกว่าหมอคนอื่น 10 เท่า แต่ยังไม่มีใครเอะใจ ห้องตรวจของเขาไม่มีเสียงหวีดร้อ ไม่มีเลือด ไม่มีความรุนแรง มีแต่ความเงียบที่กลืนชีวิต หญิงวัยชราเข้ามาทีละราย ในช่วงบ่ายมักเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขา ดรชิปแมนเริ่มบันทึกข้อมูลผู้ป่วยที่ไม่มีญาติ จากนั้นก็นัดหมายเฉพาะเพื่อไปเยี่ยมบ้าน หรือให้พยาบาลนัดช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ มอร์ฟีนขนาดรุนแรงถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า แต่ละคนถูกฉีดให้ตายอย่างเงียบงัน บนโซฟา ในครัว หรือแม้แต่ข้างเตียง เขายังแต่งประวัติการตายด้วยลายมือของตัวเอง ใส่คำว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัวอย่างเยือกเย็น แต่แท้จริงมีเพียงเขาที่รู้ว่าเหยื่อเหล่านั้นตายเพราะมือของเขาเอง คุณยายแมรี่เป็นหนึ่งในศพที่ไม่มีแม้แต่การชันสูตร เธอตายหลังพบหมอชิปแมนไม่ถึง 20 นาที เขาไปเยี่ยมถึงบ้าน ฉีดยาแล้วจากไป คนในบ้านพบศพโดยคิดว่าเธอหลับอยู่บนโซฟา ไม่มีแม้แต่การตรวจเลือดหรือสอบถามหมอ เพราะเขาเป็นหมอที่คนทั้งเมืองเชื่อใจ หลังเธอตาย 3 วัน ศพถูกเผาตามคำขอในใบมรณกรรม ใบที่หมอชิปแมนเป็นคนกรอกเอง ศพนั้นหายไปในเถ้าถ่าน หลักฐานก็เช่นกัน มันไม่ใช่แค่การฆ่า แต่มันคือศิลปะของการควบคุม หมอชิปแมนมีแบบแผนเหมือนใช้ไม้บรรทัดวางบนชีวิตของเหยื่อ หญิงชรา อายุเกิน 70 ไม่มีญาติพี่น้องใกล้ชิด ไม่ได้ป่วยร้ายแรง แต่มีอาการเหนื่อยหรืออ่อนแรง หมอไปเยี่ยมถึงบ้าน ตายภายใน1 ชั่วโมง ศพถูกเผาทันที และหมอชิปแมนเป็นคนเซ็นใบมรณบัตรเอง ทุกการกระทำมีจังหวะ ทุกครั้งที่เขาหยิบเข็มขึ้นมา ก็เหมือนศิลปินจรดพู่กันบนผืนผ้าใบ เขาไม่ได้ฆ่าด้วยความโกรธ แต่ฆ่าด้วยความเงียบและอำนาจ การเซ็นใบมรณบัตรคือลายเซ็นของพระเจ้า และเขาเชื่อว่าตัวเองคือพระเจ้า มันเริ่มต้นจากเสียงกระซิบ เจ้าของบ้านงานศพในเมืองไฮชื่อว่าอลัน เริ่มรู้สึกแปลกใจที่ผู้หญิงสูงอายุเสียชีวิตบ่อยครั้ง และเกือบทั้งหมดเคยเป็นคนไข้ของหมอชิปแมน อลันเปิดแฟ้มดูย้อนหลัง พบว่าศพจำนวนมากที่มาจากหมอชิปแมน ไม่เคยมีใบส่งตัวจากโรงพยาบาล ไม่เคยมีบันทึกการป่วยหนัก และที่น่าสะพรึงที่สุด ศพกว่า 90%ถูกเผาภายใน 2 วัน เขานำเรื่องนี้แจ้งตำรวจท้องถิ่น แต่ตำรวจก็ตอบกลับมาว่า หมอชิปแมนเป็นหมอที่มีชื่อเสียงมาก คุณคงคิดมากไป มันเป็นหนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ เพราะหลังจากนั้นหมอชิปแมนก็ยังคงฆ่าต่อไป
นักจิตวิทยาเริ่มสนใจพฤติกรรมของเขา เพราะเขาไม่ใช่ฆาตกรธรรมดา ไม่มีความอาฆาต ไม่มีแรงจูงใจเรื่องเงิน ไม่มีความบันเทิงจากการฆ่า แต่สิ่งที่เขามีคือ ความหลงใหลในการควบคุมชีวิตของมนุษย์ จิตแพทย์ตั้งสมมุติฐานว่า เขาเติบโตมากับความรู้สึกว่า ความตายเป็นสิ่งที่ควรควบคุม แม่ของเขาเสียชีวิตตอนเขาเป็นวัยรุ่น และในวันนั้นเขาเห็นหมอฉีดยามอร์ฟีนให้แม่ก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจ เขาเห็นความสงบของแม่เป็นครั้งแรก เขาเห็นพลังของหมอ และเขาก็เลือกเดินเส้นทางเดียวกัน แต่เปลี่ยนจากหมอรักษาเป็นหมอที่กำหนดวาระสุดท้าย แคทเธอรีน กรันดี้เป็นหญิงสูงวัยที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เธอเป็นนักกิจกรรมในชุมชน อดีตครู และไม่มีประวัติการเจ็บป่วยรุนแรง แต่วันหนึ่ง หมอชิปแมนไปเยี่ยมเธอถึงบ้าน เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง เธอก็เสียชีวิตกระทันหัน หมอเขียนว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และบอกครอบครัวว่าไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ลูกสาวของเธอคือแองจี้ สื่อมวลชนท้องถิ่น เริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ที่แปลกยิ่งกว่า หลังจากแม่ตาย เธอได้รับสำเนาพินัยกรรม ซึ่งระบุว่าแคทเธอรีนยกทรัพย์สินทั้งหมดให้หมอแฮโรลด์ ชิปแมน และลายมือในพินัยกรรมไม่ใช่ของแม่เธอแน่นอน แองจี้จ้างนักกฎหมายตรวจสอบพินัยกรรม ผลพิสูจน์ชัดเจนว่าลายเซ็นปลอม และหมอชิปแมนเป็นคนเขียนเอง ตำรวจจึงตัดสินใจขออนุมัติ ขุดศพแคทเธอรีนจากหลุมฝัง และสิ่งที่พบในร่างของหญิงชราคือ มอร์ฟีนในระดับสูงเกินปกติอย่างรุนแรง ไม่มีเหตุผลที่เธอควรถูกฉีดยานั้น และไม่มีใครรู้นอกจากหมอ นั่นคือจุดแตกหักของเรื่องนี้ ตำรวจเริ่มสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่ครั้งแรก พวกเขาขอหมายค้นและยึดสมุดนัดหมายของหมอชิปแมน ภายในนั้นมีชื่อคนไข้ที่ตายแล้วจำนวนมาก ทั้งหมดจดไว้ด้วยลายมือของเขาเอง เมื่อข่าวการจับกุมแพร่สะพัด ชาวเมืองเริ่มเปิดรูปถ่ายเก่า ญาติผู้สูงอายุที่เสียชีวิตกระทันหัน ใบมรณาบัตรที่หมอชิปแมนเป็นคนเขียน และบ้านที่เขาไปเยี่ยม เสียงเงียบที่เคยปกคลุมเมืองไฮด์ค่อยๆ กลายเป็นเสียงกรีดร้องจากครอบครัวผู้สูญเสีย เจ้าหน้าที่เริ่มขุดศพเพื่อชันสูตรใหม่ หลายร่างมีมอร์ฟีนและดีมอร์ฟีนในระดับอันตราย ไม่มีเหตุผลที่เธอควรถูกฉีดยานั้น และไม่มีใครรู้นอกจากหมอ จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มจาก 10 เป็น 20 จาก 20 เป็น 100 จาก 100 เป็น 215 ราย และหลายรายไม่มีทางพิสูจน์ได้อีก เพราะศพถูกเผาไปหมดแล้ว หน่วยสอบสวน The Shipman Inquiry ถูกจัดตั้งขึ้นโดยรัฐบาลอังกฤษ ข้อมูลจากฐานระบบสุขภาพ เผยว่าหมอชิปแมนมีอัตราคนไข้เสียชีวิตสูงกว่าหมอทั่วไปถึง 10 เท่า ทุกคนตายด้วยอาการคล้ายกัน ทุกคนเป็นผู้หญิง ทุกคนตายหลังจากพบเขาไม่เกิน1 ชั่วโมง สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บางคนไม่ได้รับการตั้งข้อสงสัยจากครอบครัวเลย เพราะไม่มีใครอยากเชื่อว่าหมอจะเป็นฆาตกร
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มหมอชิปแมนไม่ได้ตื่นกลัว ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ร้องไห้ เขานั่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน ใส่เสื้อกราว จดบันทึก ยิ้มเล็กๆ คุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมหลายราย เขาพยักหน้าช้าๆ พิสูจน์ให้ได้ก็แล้วกัน คำพูดที่เย็นชาราวกับห้องฉีดยา ศาลใช้เวลานานหลายเดือนในการพิสูจน์ความผิด พยานกว่า100ชีวิต ญาติผู้เสียชีวิต นักพิสูจน์เอกสาร นักพิษวิทยา นักจิตวิทยา พยาบาลที่เคยร่วมงาน หลักฐานแน่นหนา พินัยกรรมปลอม เข็มฉีดยาที่ถูกซ่อนไว้ ใบสั่งยาที่ไม่มีคนเซ็นรับ ในปี 2000 Harold Shipman ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ลดโทษ เขาใช้ชีวิตในคุกอย่างเงียบงัน ไม่พูดกับใคร ไม่แสดงอารมณ์ เขานั่งคนเดียวในห้องขัง เขียนบันทึก จ้องกำแพง เงียบ เหมือนในห้องตรวจของเขา และในวันที่ 13 มกราคม 2004 เจ้าหน้าที่พบเขาแขวนคอด้วยผ้าปูเตียงในห้องขัง ไม่มีจดหมาย ไม่มีคำสารภาพ ไม่มีคำขอโทษ เขาตายเหมือนที่เขาเคยทำกับเหยื่อของเขา เงียบ ง่าย และสิ้นสุด สิ่งที่ทำให้คดีนี้ต่างจากทุกคดี คือเหยื่อไว้ใจเขา คือสังคมเชื่อใจเขา คือครอบครัวส่งคนที่รักไปหาเขาเอง เขาไม่ได้ฆ่าในความมืด แต่ฆ่าต่อหน้าทุกคน โดยไม่มีใครรู้ หมอฮาโรลด์ ชิปแมนไม่ได้ฆ่าเพราะโกรธ ไม่ได้ฆ่าเพราะโลภ แต่ฆ่าเพราะเขาอยากควบคุมความตาย และนั่นทำให้เขาเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลก